ถึงจะเป็นตัว Luxury แต่ก็ยังดูสปอร์ตอยู่ดีคูเป้แฮชแบ็กวิ่งด้วยความเร็วเกิน 110 กิโลเมตรสปอยเลอร์เขาก็จะเด้งขึ้นมา อัตราสิ้นเปลือง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไมล์แท้แน่นอน 100% สวัสดีครับ พบกับผมนนท์จาก CCP Premium Car อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า BMW Series 3320D GT Luxuary นะครับ เจ้า GT คันนี้ปี 2019 วิ่งไปแล้วเพียงแค่ 64,000 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเลย เขายังเหลือ Bsi อีกด้วยนะครับ เหลือถึงเดือน 7 ปี 2024 เลยครับ
สำหรับเจ้า GT คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่เพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มดูจากห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เปิดง่ายๆ ดึงแค่ 2 ทีเท่านั้น และก็ยกฝากระโปรงขึ้นได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล twin power turbo 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 400 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic 0 ถึง 100 เพียงแค่ 7.7 วินาทีเท่านั้น และที่สำคัญเลยอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับผม ถือว่าประหยัดมากๆนะครับสำหรับเจ้า BMW คันนี้ ต่อมามาดูในส่วนของด้านหน้าของเขาต่อเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟ BMW Adaptive LED นะครับ ซึ่งไฟของเขาจะสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยของเราได้นั่นเอง และยังมาพร้อมกับระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติอีกด้วย และยังมีไฟตัดหมอก LED อีกด้วย
ไฟตัดหมอกของเขาก็จะติดตามพวงมาลัยของเรา เราหักพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟตัดหมอกข้างซ้ายก็จะติดแบบนี้นะครับ
กันชนหน้าของเขาก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 4 จุดตกแต่งด้วยโครเมียม เพราะว่าเป็นตัว Luxury นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าทรงไตคู่ตกแต่งด้วยโครเมียมอีกเช่นกัน มาดูในส่วนของด้านข้างของเขากันต่อเลยนะครับ ล้อของเขาขนาด 18 นิ้ว มาคู่กับยาง 225 50 R18 แล้วก็จะมีช่องดักลมเป็นสีโครเมียมนะครับ ด้วยความเป็นตัว Luxury นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีโครเมียมหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว กุญแจของเขานะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลรถดีมาก กรอบสวยงามมากเลย จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ซึ่งสามารถกดที่รีโมทก็ได้ หรือจะจับเพื่อปลดล็อกก็ได้ เวลาจะล็อกก็แค่แตะตรงนี้ เวลาจะพับหูกระจกก็แค่แตะค้างไว้อีก 2-3 วินะครับ นี่เลย กระจกของเจ้า GT นะครับ ก็จะเป็นแบบไร้ขอบแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นตัว Luxury แต่ก็ยังดูสปอร์ตอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ทรงรถของเขาก็จะเป็นทรง คูเป้แฮชแบ็กนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น LED แบบนี้เลย กันชนก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมเซ็นเซอร์ถอยอีก 4 จุด แล้วก็ท่อคู่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นท่อคู่แท้ๆเลย วิธีการเปิดฝาท้ายของเขาก็จะกดที่รีโมทก็ได้ กดตรงรถก็ได้ หรือจะใช้คลิกเซ็นเซอร์ก็ได้นะครับ เวลาเตะก็ต้องเล็งตรงประมาณนี้นะครับกลางๆ ภายในของเขาก็เก็บของได้กว้างขวางมากเลย และยังมีช่องเก็บของด้านล่างอีกด้วย ช่องด้านซ้ายมือก็จะเป็นช่องเก็บชุดปฐมพยาบาลนะครับผม แล้วก็จะมีตัวลากจูงรถอยู่ข้างล่าง เบาะของเขาก็จะสามารถพับลงได้เป็น 40 20 40 นะครับ ก็พับง่ายๆดึงตรงนี้เลย ปั๊บ เขาก็จะลงแบบนิ่มนวลนะครับ ปึ๊บ ลงแบบนุ่มนวล เวลาปิดก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะใช้ระบบ kick sensor ก็ได้นะครับ นี่เลย ในส่วนของสปอยเลอร์หลังของเขานะครับ ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วเกิน 110 กิโลเมตรนะครับ สปอยเลอร์เขาก็จะเด้งขึ้นมา พอเราลดความเร็วลงต่ำกว่า 70 ปุ๊บเขาก็จะปิดลงไปครับผม ต่อไปไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยครับ ภายในรถของเจ้า GT Luxury ตัวนี้นะครับ จะตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับ trim ลายไม้ แล้วก็มีโครเมียมสีเงินด้วยพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยก็จะควบคุมเกี่ยวกับ limit control แล้วก็ cruise control ด้านขวาก็เกี่ยวกับระบบมัลติมีเดีย ก้านด้านขวาก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ก้านด้านซ้ายของเขาก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยว แล้วก็มีปุ่ม BC นะครับ คือสามารถดูสถานะตรงหน้าจอเรือนไมล์ได้ แล้วก็ไฟสูงต่ำออโต้ ที่เปิดปิดไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คอนโซลกลางของเขาก็จะเป็นจอลอยแบบนี้นะครับ สามารถสัมผัสได้ด้วย หรือจะใช้ปุ่ม iDrive ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ในโหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน มี Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport นะครับ เบรกมือคันนี้ยังเป็นเบรกมือดึงอยู่นะครับผม ใช้งานง่ายมากสำหรับเบาะคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ฝั่งคนขับจะมี Memory Set ด้วยนะครับ 2 ตำแหน่ง อันนี้ผมสูง 170 นะครับ ผมจะปรับในตำแหน่งที่ผมสามารถขับสบายที่สุดนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งตอนหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะสบายแค่ไหน ไปดูกัน แถว 2 นั่งสบายมาก ดูความเหลืออีกเยอะเลยครับผม หัวก็เหลืออีกเยอะนะ ถ้าคนขับสูง 170 คนนั่งสูง 170 ก็สบายเลยครับผม สามารถนั่งได้ 3 คนเลยนะ ภายในของข้างหลังก็จะมีแอร์หลัง สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วย แล้วก็ปรับแรงลมได้ ด้านล่างนี้ก็จะมี power outlet 12 โวลต์อีก 1 ช่อง แล้วก็มีที่พักแขนอีกด้วยนะครับ ก็จะสามารถเปิดวางแก้วน้ำได้ 2 แก้ว แล้วก็มีที่เก็บเอกสารตรงนี้อีก 1 ช่อง แล้วก็ในส่วนของเบาะเขาก็จะสามารถเปิดเพื่อหยิบของจากด้านหลังรถได้ด้วย มี ISOFIX 2 ตำแหน่ง สามารถใส่คาร์ซีทตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า BMW Series 3 320d GT Luxuary คันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้า GT คันนี้อยู่แล้วก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ CCP Premium Car เลยนะครับผม หรือถ้ากลัวพลาดโอกาสที่จะเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ สภาพสวยงามแบบนี้ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อไว้ก่อนหรือจองไว้ก่อนได้ที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับ และที่สำคัญเลย รถในเต็นท์ทุกคันรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไมล์แท้แน่นอน 100% ครับผม โอเคครับ ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ